แต่อันนี้ถ้าสำหรับคนที่แบบมีมือถือ สามสี่พัน บาท ห้าพัน บาท แต่อยากได้ feel แบบเกมแบบนี้เนี่ย คุณก็ซื้อตัวนี้มาเสียบ เน่ มาดิ มาดิ กระโดดยิง กระโดดยิงนะโมแต่บันทึกตาย โดนยิง ไหนใครยิงฉัน อะไร อันนี้เนี่ยมันก็คือเครื่องควบคุมนะ Mobile Game Controller ก็คือใช้กับมือถือได้ทุกคน อ่ามันจะเชื่อมต่อด้วย bletooth แล้วราคามันอ่ะถูกมาก นี่เราเปิดดูเลย นี่นะ พิมพ์ไปเลยเนี่ยใน Shopee นะ BSP-D สาม เนี่ยคุณก็เลือกเลยเนี่ยขายไปโอ้โหนี่ขายไปเกือบ ห้าพัน ชิ้นน่ะนี่ขายไปเกือบ สองพันห้าร้อย พันหกร้อย ชิ้นน่ะเยอะมากนะราคาอยู่ประมาณเนี้ยสองร้อยแปดสิบบาท ถูกมากนะคุณไปสั่งกันเอาเองได้เราไม่มีขาย คราวนี้ด้วยความที่เราก็ไปเห็นมาใน TikTok ใช่ไหมเราก็เห็นมาสักพักแล้วแล้วก็ไปดูปรากฏสั่งมาแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเคยซื้อมาแล้วโหเอ้ยบ้าจริงนะไอ้นี่เนี่ยมันก็มีปุ่มเยอะแยะเลยนะคะก็จะบอกว่ามีไฟ แอล อี ดี นะ A B X Y อะไรอย่างงี้ R B R T อะไรว่าตัว B เนี่ยคือปุ่มหน้านะตัว T เนี่ยคือปุ่มหลังเดี๋ยวเราสอนให้นะไม่ยากเลยสำหรับการเชื่อมต่อเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะเราแค่เข้าไปที่ bletooth เท่านั้นเองนะคะมันก็จะเชื่อมต่อเห็นไหมชื่อว่า ดี สาม แล้วก็เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นอันเรียบร้อยคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีไฟเห็นไหมสีสันสวยงามไหมไฟอยู่ที่มุมมองว่าสีจะสวยไหมนะนี่มีปุ่มนะ X Y A B อ่ะอย่างนี้นะแล้วก็มีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมซ้อนกันอยู่ก็คือแบบ PlayStation หรือแบบ Nintendo Switch อะไรเงี้ยขึ้นลงซ้ายขวานะคะและมีปุ่มเปิดปิดต่างๆใช่ไหมคะคราวนี้เห็นไหมว่าด้านบนกล่องนี่เนื่องจากว่าตัวเขานั้นเป็นบลูทูธดังนั้นคุณสามารถใช้กับ Steam Deck ก็ได้ นะแล้วก็ใช้กับ Windows เจ็ดถึงสิบเอ็ด ได้เลยนะ Android หก ขึ้นมาได้หมดแล้วก็ iOS ใช่ไหมได้หมดเลยคราวนี้มาดูหน่อยว่ามันคืออะไรไอ้ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะไปซื้อมาพี่ไม่มีมือถือแบบพี่เลยไม่เอานะไม่เอานะอันนี้คือหน้าตาของเขานะหน้าตาของเขาเนี่ยมันก็สามารถยืดได้แบบนี้คือมันมีรุ่นสำหรับแท็บเล็ตด้วยนะเธอแต่ไม่ใช่รุ่นนี้อันนี้ก็ยืดมาสลับแบบเขาเรียกว่าสลับมือถือโดยเฉพาะ นะคะยาวขนาดไหนก็คิดว่าหน้าจอใหญ่ขนาดไหนก็น่าจะใส่ได้พอดีเลยนะคะแล้วก็ตัวเขาเนี่ยมีตัวยางนะคะตัวนี้มียางเนี่ยคอย support อยู่แน่นอนว่าหนึ่งละเครื่องไม่เป็นรอยง่ายๆนะคะเพราะว่าจะมีตัว support อยู่แล้วก็ใส่เคสอยู่เนี่ยก็สามารถใส่ทับได้เลยไม่มี port เชื่อมต่ออะไรเพราะว่ามันเชื่อมต่อด้วยบลูทูธเข้าใจใช่ไหม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านแบบนี้เลยมีปุ่มนี่นะคะ เอ็ม วัน เอ็ม ทู ด้วยแล้วก็ข้างบนนะคะ แอล บี อาร์ บี นี่นะคะแล้วก็ แอล ที อาร์ ที เวลาจำนะจำปุ่มมันมีบอกอยู่นะจำไว้นะโอเคนะโอเคเสร็จปุ๊บพอเราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จปุ๊บคุณก็แค่ใส่เข้ามาในเครื่องแบบนี้ จึกนะเป็นไงใส่ไม่โดนบ้าจริงนี่เรียบร้อยเออไม่จำเป็นต้องลงล็อกก็ได้นะก็คือมันสามารถที่จะเอาอยู่ได้นะฮะไปโหลดแอปพลิเคชันมานะชื่อว่า Shooting Plus ตัวนี้นะคะ วี สาม ตัวนี้เลยมันจะอยู่ใน Play Store นี่นะ Shooting Plus วี สาม นี่เข้าผิดอันปะโถเอ้ยนี่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแอปตัวนี้เลยนะคะแล้วก็เข้าไปใช้งานได้คราวนี้เดี๋ยวเราเริ่มเล่นเกมให้ดูก่อนละกันเป็น Genshin Impact นะจริงๆแล้วทุกเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ในตัวแอปพลิเคชันเขาเองเนี่ยก็มีเซต preset ให้กับตัวเกมต่างๆเอาไว้เรียบร้อยด้วยนะคะอย่างเช่นอย่างเช่นตัว วี สาม ตัวนี้ใช่ไหมพอทุกคนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าอ่ารายการ key นะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะมีเกมอะไรบ้างนะจ๊ะที่เขา set preset เอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะต่างๆนานาสมมติเราเข้า Genshin ปุ๊บก็จะไปดาวน์โหลดเกมไหมหรือจะโหลด preset ไหม หรืออะไร ซึ่งไม่ได้ยาก หมายถึงว่าต่อให้เราไม่ต้องมีตรงเนี้ยไม่มีเกมพวกเนี้ยเราสามารถ mapping ปุ่มเองได้เข้าใจใช่ไหมโดยไม่ต้องสนใจมันเลย แต่เรื่องแบบนี้มันจะมีนิดนึงก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันมันมีคนหนึ่งที่เขาทักมาในเพจนดุดว่าไปซื้อไอ้พวกจอยอย่างเงี้ยตามนดุดมาแล้วผ่านมาประมาณ สองสาม ปีปุ๊บเนี่ยแอปมันหายไปทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ อันนี้ก็ต้องบอกว่าทำอะไรไม่ได้ ต้องใช้คำนี้นะคะทำอะไรไม่ได้แต่ สองสาม ปีเนี่ยเสียแล้วมั้ง เราก็เข้ามานะคะ เดี๋ยวเราเข้าให้ดูเป็นตัวอย่างที่ดี และ Genshin Impact นะ เวลาเล่นกลางคืนนะตากล้องรู้ไหมมันจะมีเพลงโหลดไหมเพลงมันโหยหวนมาก อ่ะเดี๋ยวไปหาเพลงมาดิ อย่างเงี้ย แล้ววันนั้นไปโหลดเกมอยู่ตีสองเว้ย อยู่คนเดียวแล้วเกมมันใหญ่ไงยี่สิบกว่ากิก แบบบ้าเลยเปล่าตกใจจริงนะ ไม่ได้พูดเล่น อันนี้ไม่โจกนะอันนี้จริง เอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคุณภาพนิดนึงแล้วกันนะสำหรับ Analog Joystick เนี่ยคุณภาพเป็นอย่างไรบ้าง เราว่าก็ด้วยราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทอะเนาะพี่ก็คงไม่ได้คาดหวังมันจะดีเท่า PlayStation ห้าเนาะแต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่ การเล่นเนี่ยตัวจอยเขาอาจจะขึ้นมาประมาณนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับปุ่มมันไม่ได้ใหญ่มากนั้น เวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับการเล่นเกมที่ไม่ได้แบบดูห้ำหั่นมาก อย่างเช่นพวกการต่อสู้แบบเป็นจริงเป็นจังแต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ถามว่าเล่นไหมทำได้แน่นอนนะคะ อันนี้หนุ่นนดุชอบตัวนี้มากใครอยากเห็นนดุคอสเพลย์เป็นตัวนี้กดหนึ่งมาแม่เดี๋ยวต้องเขียนว่าอยากเห็นครับดีกว่าเออเดี๋ยวกดหนึ่งเดี๋ยวมันเป็นบั๊กอีกนี่อยากเห็นนดุดคอสเพลย์ตัวนี้ไหมน้องเซียงหลิง นี่น่ารักไหมผมสั้นเหมือนเราด้วยต้องไปเซตมาใหม่น่ารักมากนะน้องคนนี้คือเล่นเกมเนี้ยต่อเพราะว่าน้องเซียงหลิงเลยนะจริงๆมีมานานแล้วแหละอยากเล่นอ่ะโอเคเราจะให้ดูนะนี่เราเซตไปเป็นตามที่เราต้องการเลยก็คือสี่เหลี่ยมตีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคราวนี้เวลาเราจะ mapping ปุ่มง่ายมากทุกครั้งที่เราเล่นเกมเนี่ยจะมีเอ่อ pop up Windows อย่าง วี สาม เนี่ยโผล่ขึ้นมาตรงนี้เรากดปุ๊บนะคะมันจะขึ้นปุ่มมาเต็มเลยเราก็สามารถเซตได้เลยว่าจะให้ปุ่มไหนเป็นอะไรอย่างเช่นถ้าสมมติเราอยากจะให้ตัวข้างหน้านี้ อาร์ บี เป็นวิ่งเป็นเป็นกระโดดเป็นเก็บของอะไรก็ตามแต่เราก็กดเขาหนึ่งครั้งอย่างเช่นเราอยากให้ปุ่มข้างหลังปุ่มนี้นะข้างหลังนะกดปุ๊บมันจะขึ้น เอ็ม สอง มาเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้มันไม่มีเห็นไหมพอเรากดปุ๊บเนี่ยสมมติเรา เอ็ม สอง ไปที่อื่น ปกปุ่มข้างหลังนะปุ๊บ เอ็ม สอง จะมาพอ เอ็ม สอง มาปุ๊บเนี่ยเราก็ลากไปเลยว่าเราอยากจะให้มันเป็นอะไรอย่างเช่นอยากให้เป็นตัวนี้เป็นเปิดของใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บคุณก็ทำแบบนี้ทุกอันเลยสีแดงนี่คือ L ฝั่งนี้ ส่วนสีน้ำเงินคือ R ก็คือปรับมุมมองเสร็จปุ๊บนะคุณก็กดบันทึกจึ้งแล้วก็บอกเขาบันทึกไหมอ่ะกดตกลงเสร็จปุ๊บนะแล้วดูกดข้างหลังปึ๊บต้องเป็นของมาแบบนี้เข้าใจหรือยัง ง่ายไหมไม่ยากนะไม่ยากนะนี่กดปุ๊บของมาเข้าใจใช่ไหม ไม่ยากนะเดินซ้ายเดินขวาขึ้นลง control ได้ดีไหมเฉียงได้ไหมได้นะคะปรับมุมมองเป็นยังไงบ้างโอเคมี delay ไหมนิดหน่อย bletooth อะนิดนึงนะคือมันก็นิดหน่อยอะแต่เกมพวกนี้มัน delay แบบแค่นี้มันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วถามว่าไปเล่น อาร์ วี ได้ไหมนั่นดูว่า อาร์ วี เหมาะกับการเล่นด้วยนิ้วมากที่สุดดังนั้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะตีตีต่อยต่อยเตะๆได้หมดนะคะหรือว่าจะใช้ท่าอะไรกระโดดเนี่ยกด X เนี่ยดูเซตไว้หมดเลยนะคะหรือว่าจะวิ่งนะดูกดเป็นตัวนี้ไว้ นี่วิ่ง กดผิดว่ะ ตัวไหนวิ่ง <laughs> จับไม่ได้โถ่ นี่วิ่งวิ่งคือตัวเนี้ย อ๋อมันคือ อาร์ บี ตอนแรกเซต อาร์ บี ไว้โอเคเอาใหม่แล้วก็กดบันทึกตึ๊บ อ่าแล้วก็วิ่งนี่เห็นไหมก็จะวิ่งได้แหละเข้าใจใช่ไหมเนี่ยวิ่ง นะคะ ก็ยิงไปได้ปล่อยท่าปล่อย skill อันนี้ก็อยู่ที่ที่เราแล้วว่าเราจะเซตอะไรแบบไหนอันนี้นะคะก็ตกน้ำตายไหมเนี่ย น้องน้องตกน้ำไปแล้ววะโอเคนะไม่ได้เป็นรายการเล่นเกมให้ดูดังนั้นอันนี้แจ้งให้ทราบแบบว่าทำแบบนี้ได้เลยทันทีนะคะถ้าไม่เกมอื่นก็แน่นอนใช้วิธีแบบเดียวกันในการใช้งานนะคะต่อไปเป็นเกมยิงปืนบ้างนะคะไปที่กันที่ Call of Duty นะคะ Call of Duty เนี่ยก็เป็นเกมที่จริงๆแล้วถ้าเรามี gaming phone อยู่แล้วเนี่ยก็คงจะไม่ยากเราก็สามารถที่จะใช้งานเขาผ่านทาง ตัว Air Trigger ตรงนี้ได้เลยนะคะแต่อันนี้ถ้าสำหรับคนที่แบบมีมือถือ สามถึงสี่พัน บาท ห้าพัน บาทแต่อยากได้ feel แบบเกมแบบนี้เนี่ยคุณก็ซื้อตัวนี้มาเสียบปุ๊บก็สามารถใช้งานได้แล้วอันนี้นดุดเซตเอาไว้เรียบร้อยส่วนใหญ่แล้วเกมยิงเราจะเซตแค่ สี่ห้า ปุ่มแล้วแต่คนนะแต่นดุดเนี่ยจะเซตเลยว่าซ้ายซูมขวายิงนะถนัดแบบนี้ที่สุดแล้วแล้วก็อันนี้ก็คือเดินแล้วก็อันนี้วิธีการก็เหมือนเดิมกดปุ่มนี้เห็นไหมคะนดุดเซตเอาไว้ตรงไหนบ้างเห็นยังแล้วอยากกระโดดยิงไหมกด X กระโดดยิงนี่ Counter Strike สักหน่อยไหมกดบันทึกปึ๊บคราวนี้เราก็จะกระโดดยิงได้ละ อ๋อ X อยู่นี่โถยเซตผิดว่ะบ้างนะเข้ามาเข้ามา เซตไม่โดน <laughs> เน่ มาดิมาดิกระโดดยิงกระโดดยิงอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นอันนี้ก็เอาหลุดอีกแล้วเมื่อกี้เซตผิดอีกแล้วนะคนมือไปโดน อาร์ บี ยิงโอเคไหม แอล บี ซูมกดบันทึกนะโมแต่บันทึกตายโดนยิงไหนใครยิงฉันอะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบ้างนะเกิดอะไรขึ้นยิงก่อนบ้างนะฉันวางไม่ตรงแน่เลยบ้างนะหนี หนีก่อนนี่นะครับ โอเคบ้างนะ ปัญหาที่ที่เราเห็นบ่อยๆว่าเกิดขึ้นเลยก็คือการวางตำแหน่งของพวกจอยตัวนี้ไม่ดีพอ นะคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันก็อาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีการแบบเดินแล้วรู้สึกว่ามันไม่ smooth หรืออะไรแบบนี้นะคะก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆอะไรล่ะโทษไปไง มาดิ นี่ทุกคนดู ดู ดูไว้เลยยิงบอทให้ดูเลย ยังยังยังยิงข้างหลังคนด้วยนี่เป็นไงล่ะศักดิ์ศรีไม่มี <laughs> แอะโดนยิงที่เราจะเซตเนี่ยแต่ว่าการหมุนเนี่ยเนี่ยยิงบอทยิงบอทอันนี้เป็นบอทโอ้ยเนี่ย แต่เราอะรู้ไหมว่าถ้าไปเกมแบบเนี้ยเราอะไม่ชอบเล่นบนจอยสติ๊กเท่าไหร่แต่แล้วแต่คนถนัดอย่างพี่บาร่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเล่น Call of Duty เนี่ยบน บนอะไรนะบน PlayStation หรือบน อาร์ โอ จี Ally ปุ๊บเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาชอบมากกว่าเพราะมัน control ได้มากกว่าอันนี้แล้วแต่มุมแต่ได้ดูว่า พอมันเป็นเกมมือถือที่ถูกออกแบบมาอย่างนี้เนี่ยมันเหมาะกับการเล่นด้วยนิ้วมากกว่าสำหรับเรานะแล้วแต่คนแต่ถ้ามีสองปุ่มนี้เพียงพอแล้วสมมติเราจะยืดมือมาเพื่อจะเล่น ได้ไหมได้เหมือนกัน นะยืดมือมาเพื่อจะเล่นก็ได้เหมือนกัน ก็ก็จะกดง่ายขึ้น นี่นะคะ โอ้ย อ่ะประมาณนี้อ่ะอันนี้อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนแล้วว่าถนัดแบบไหนมากกว่ากันก็ลองฝึกฝนดูนะฮะลองเล่นดูแล้วกันเนาะอันนี้ก็ใช้มาตลอดบางคนบอกเอ๊ะจะโดนแบนหรือเปล่าจริงๆนี่สารภาพนะเราเล่น Call of Duty จนขึ้นแบบระดับสูงมากๆเนี่ยเราก็ใช้ เอฟ สอง ปุ่มนี้มาตลอดเลยนะก็ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยดีนะอันนี้แล้วก็ตอบไม่ได้จริงๆว่ามันจะเป็นยังไงนะคะอันนี้เกมอื่นๆก็ทำได้หมดนะฮะจะเป็น Tower of Fantasy ไหมหรือจะเป็น Honkai Star Rail อะไรเงี้ยก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเนี่ย เกิดขึ้นด้วยที่เครื่องนี้นะครับเป็นโดยราคาที่แบบดีมากๆ ราคาเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ซึ่งต้องเป็นราคาที่แบบว่าถูกมากจริงๆนะฮะมีปุ่ม select กับ start ด้วยนะ ส่วนใครจะไปลง emulator อะไรแล้วแต่คุณ อันนี้ก็อยู่ที่ชอบเลยว่าอยากได้แนวไหนแบบไหนยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถเอาไปลองเล่นกันได้นะฮะ Pokemon Unite หรือว่าอะไรกันต่างๆ เกมที่มันต้องเดินๆนะพวกเอ่อ Aether Gazers อะไรแบบเนี้ยโอเคเลยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะถูกใจกันในราคานี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะโอยาสุมิค่ะบ๊ายบาย